สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ วันนี้ เราก็จะไปส่งอ้อยบ้านพี่ปีนะคะ นี่อ้อยพี่น้อง อ้อยอยู่ในรถซาเล้งคุณนายจุงเอา ถูกต้องแล้วจุงคุณนาย สาวหล่า ส่งอ้อยนะคะ จากแม่แลนแล้วก็แม่อัน เอาไปให้พี่ปี ไปไป เด้อมาเด้อ เด้อ แวะหาหยังแล้วนั้น กินหญ้าก่อนติ เออย่านงัวเพิ่นบ่พุ่น หากินหญ้าแล้วลูกสาว คุณนาย ส่งอ้อยบ้านพี่ปีจ้า อุ้ย เฝ้าเฝ้าเฝ้า แก่นบ่ท่านท่องติท่องออกน้ำหนาแล้วท่องหูเส้นทาง สาวเคอรี่ คุณนายนะคะ พร้อม ยังล่ะ เขาบ่ได้ไปทางพุ่นดอกมาพี่ เมิดละกล้วยเขาน้ำหลูน้ำทาง พี่ปีสีให้ได้ แต่ว่าพี่ปีแน่บ่เห็นดอกเนาะ พี่ปีบังหญ้า <laughs> บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลักกินแม่นบ่อุ้ม พี่ปีบ่ฮู้ดอก ไปแล้ว อีหยังล่ะ หากินกอไผ่โอ้ย พ่ออีหยังก็กิน เขาสุหลู่สุดทาง เออ โอ้คิดฮอดแฮงเด้ คิดฮอดแฮงเด้ คิดฮอดหลายเด้ เอาแล้ว พ้อกันแล้วพี่ปี ฮะ จอดหม่องใด โอ้ เด็กน้อยอาบน้ำอยู่ พุ่น ทางพุ่นอาบน้ำเล่นน้ำแล้วเด้อ ทางพุ่น ไปตามม่วนแท้ อย่าเห่ากัน อย่าเห่ากัน โอ้ มักแล้วกะละมัง <laughs>
มันจะหงายหลังเลย
แม่สมไปทางใด โอ้ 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 อย่าเข้ามาใกล้ข่อยเด้อ น้องใบข้าวอาบน้ำนะคะ
เก็บสายยางมาให้พ่อ เก็บสายยางมา เก็บมา เก็บสายยาง บ่ได้เอาเป่าน้ำ เก็บสายยางมาให้พ่อกัน
เด็กน้อยอาบน้ำกะละมังแล้วพี่น้อง พุ่น เออ ม่วนแฮงแล้ว
ลงมา เก็บน้ำของเองตัว
เก่งหลาย
มาพ่อกันเก็บ แม่บ่เอา เอาสายยาง เอาสายยางมา เก็บ
โอ้ โอ้ ขาออกได้บ่ล่ะนั่น
ออกได้ ทำการเล่นชั่วมือ เอ้ย สองสาม สาม มา เอาสายยางมาพ่อกันเก็บ เออ น่ะเก็บ
เอาแล้วพี่น้อง เบิ่ง
เราเอาสายยางมาเก็บ
งงแล้ว
ฮะ อุ้ย เก็บ เออ น่ะเก็บสายยางมา เออ จะแม่นเนาะ
โอ้ คุณชายทองไปย่างหาเขาอยู่พุ่นจะพ่อดอก
เอาย่างเล็กน้อย อย่าเอาไม่ใช่
ย่างหาเขาอยู่พุ่น แต่เขาเห่าคักนะฮูนี่ เบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำ อิหยังล่ะ อุ้มลักอ้อยแล้ว อุ้มลักอ้อยแล้วเด้อพุ่น ขาดทุนแล้ว ขาดทุนแล้ว
เออ อย่าให้
ขอบคุณแม่แลนนะคะ และแม่แลน แล้วก็ โอ้ย เด็กน้อยเล่นน้ำพี่น้อง ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย
เอาเฮ็ดหยังที่เอาอ้อยมาให้
อย่าเฮากันอย่าเฮากัน
อย่าเฮากัน ไป
ม่วนเด็กน้อยละเล่นน้ำดำผุดดำไหวอยู่พุ่น
จากกระเป๋าน้ำตัว อาบหมดคนพร้อม
เปียกหมดเปียกหมด
ว่าอาบพร้อมได้นี่ แต่ยังพูดว่า
แล้วเรียบร้อยเลยแม่นบ่ โอ้
เอาไว้ยัง
ม่วนแท้
เห็นไหม เห็นไหมพอกัน
ทองไอ้ทอง
เดี๋ยวแปลงไว้พอกันนะ ไว้แล้ว นี่เล็กน้อยเอาข้างนั่นละเอาไว้ใส่มันมดแดงไหล เดี๋ยวขึ้นข้างมดแดงได้หลาย เด็กน้อยยังใช้ยัง
เด็กน้อยเล่นสายยางแล้วพี่น้องคุณ
ครับ นี่ยัง
ลงอ่างแล้วลงอ่างแล้วเอาเลยเอาเลย สิเก็บให้เองพ่อเสียม
ทิมบ่อยแม่นี่แม่ไปยืน เอามันเอาก้อน เล็กหน่อย เอา
เด็กน้อยเล่นน้ำ ม่วนคักเลยเนาะ เย็น
เนี่ยเอาติดมันนี่เลยทั้งหมดมันนึง เอา ไปเดี๋ยวได้กิน ไป ไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปเล่นดินทราย
ไปแล้วเท่านี้
กูเดินไปบนดินทรายกูเดิน
อาบน้ำแล้วก็ไปเล่นดินติเท่านี้
เก็บไป ไปผมไปเล่นดินทราย
เฮ้ยเฮ้ยแล่นนะกุนแม่ไป
เล่นดินทราย เก็บไปผมไป
ใบเขาเอ้ยใบเขา
ไปเล่นทรายอยู่
ไปแล้ว
พ่อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แลนและก็พี่อันนะคะ สำหรับอ้อย ให้บ้านพี่ปี มาส่งแล้ว มาฮอดแล้ว
แม่อัน แม่อันกับพี่แลนดิ
แม่น
อ่ะ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่อันนะครับผม แล้วก็พี่แลนมากๆ นะครับผม ขอให้ร่ำรวยด้วยครับเด้อ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง การงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าตลอดปีตลอดไปด้วยครับ สาธุ ขอบคุณครับ เออ
คุณ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว ขอบพระคุณนะคะ ใส่ละอีหล่า
ว่าลูกสาวก็คืออยู่ดีผมกินหยัง
บ๊ายบาย อยู่ดีจะได้ผูกไว้ เดี๋ยวจะมาวุ่นวาย แม่นบ่ ถูกผูกอยู่กับพี่ปีอยู่นี่ล่ะ
เออ พี่
เออ คนละกกหลัก กินดีโพดแล้วนี่เล็มหญ้า อยากเล็มหญ้า ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ